มาครับกินก๋วยเตี๋ยวเรือตลาดน้ำกันครับนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้ครับต้องอยู่ในเรืออย่างนี้ครับ ขายในเรือเลยทำกันสดๆแบบนี้เลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้มีทั้งเล็กแห้งต้มยำอ่าเจ้านี้อร่อยแท้แน่นอนครับ ของตลาดน้ำดำเนินสะดวก เจ้าเก่าเจ้าประจำครับโอ้หม้อน้ำซุปใหญ่ๆเครื่องยายกำลังใส่ปรุงเครื่องให้
ไม่เค็มนะ
กินทีไรก็ไม่เบื่อ เจ้านี้อร่อยจริง
อะไรจ๊ะ
ไลฟ์สดไปแล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยวโปรโมทหน่อยโปรโมทโปรโมทหน่อย
ไลฟ์สดเนอะ
โปรโมท very good เจ้านี้
very good
ใครมาดำเนินสะดวก
กินน้อยเป็นยา
ต้องกินเจ้านี้ครับ
ใครมาท่าเรือประเมศ
อ่ามาท่าเรือประเมศต้องเจ้านี้เลย
มีเจ้าเดียวในดำเนินเพราะมีขายอยู่ลำเดียว มีขายอยู่ลำเดียวในดำเนิน
มีขายอยู่ลำเดียวเลยมีเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวในคลองเนี้ย
กินน้อยเป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่าย
<laughs> นี่การันตีจากคนกินครับ <laughs> กินมากวิญญาณระบายกินน้อย <laughs> ตาย
กินก่อนนะเอ้ยกินหมดเลย
อร่อยจริงครับเจ้านี้ กินมาทีไรก็ต้อง
ใช่ไหมเดี๋ยวพอแล้วนะ
กิน
เออพอแล้ว
ขาดตะเกียบมาให้กูดิ
ฮะขอเก็บพูดเมื่อกี้
ยายผมเอาไอ้ไอ้หมีเกี๊ยว เกี๊ยวน้ำอร่อยอร่อยเลยเจ้านี้ ใครไม่ใครมาท่าเรือประเมศแล้วไม่ชิมนะ
ไอ้ท่านเลยมาไม่ไม่กินถือว่ามาไม่ถึง
ถือว่าพลาดถือว่ามาไม่ถึง
เออ
ไม่ถึง
เออเพราะว่ามีเจ้าเดียว <laughs> เพราะว่ามีเจ้าเดียวที่ขาย
มีเจ้าเดียวในคลองนี้ที่ขาย
ในคลองเออ
เออเพราะทำเพราะชอบกินต้องกินอะไร
ของของอื่นเป็นเจ้าอื่น
โอ้โหเค็มมาแล้ว
เฮ้ย ข้างนอกมันก็ไม่มีนะ
มีอีตียังไงตลาด
เออ
อ๋อ
น้ำ
เออ
ยายเตียงก็อยู่ตลาดนะสินะ
เออการันตีจากแม่ค้าบอกเลยได้
บ้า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 เปรี้ยวไม่ต้องเปรี้ยวเยอะเอาแค่นั้นเดี๋ยวเต่านึกว่าเต่าเต็มกระบวยเนี่ยใส่ใส่เรือ
ในคลองนี้ไม่มีเจ้าไหนอร่อยเท่าเจ้านี้เพราะมีเจ้าเดียว เออลูกค้าประจำเยอะเลยนี่เดินมาซื้อกันอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ขอให้แกมาครับเจ้านี้ ถ้าแกมาทีไรโอ้โหกล้ามขึ้นนะครับ
ไม่หลับร้อน
ไม่ใช่อะไรนะดึงเรือ เรือมันจะไหลได้ต้อง
ไอ้เหี้ยร้อน
ดึงเรือไว้กล้ามเลยขึ้น
ร้อนไปขี่รถเย็นๆอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ลวกเส้น ไม่ใช่ลวกเส้น
โอ้หนานะเอา
เยอะ
น้ำมันแห้งนะน้ำมันแห้ง
แต่ยางแต่ยางรูปตัวยังไม่หลับ
ไปแล้วครับโอ้โหเย็นตาโฟน่ากินมาก นี่มาอีกแล้วครับลูกค้า
ของเธอเอาบะหมี่เกี๊ยวต้มยำ
ใช่ครับมามีเกี๊ยวต้มยำแซ่บๆเหมือนเดิม มาที่นี่ต้องเมนูนี้อร่อย แต่อร่อยทุกเมนูครับ เจ้านี้ โอ้โหเกี๊ยวทำเองครับ เกี๊ยวทำเองนี่น้ำซุปก็ต้มเอง อืมทำเองทุกอย่าง เรือยังทำเองครับแม่ค้าเจ้านี้ <laughs> เรือทำเอง
เรือนี้แก่กันไม่ขายมั้ง
เรือเรือเรือกับแม่ค้านี่อายุพอๆกัน
เฮ้ย เรือแก่ฝ่า
เรือแก่กว่าอีกโอ้โหลำนี้ ตกทอดมารุ่นสู่รุ่นแล้วครับเนี่ยโอ้โหยังใหม่อยู่เลยนะครับ เรือลำนี้โอ้โหดูครับ
ใช่
โอ้โหนี่
เรือลำเนี้ยเรือ
เรือลำเดียวใส่ได้ทุกอย่างครับโอ้ครับโอ้โหมีครบทุกอย่าง
หกเจ็ดสิบปีแล้วเนี่ยเรือลำ
ครบเสร็จเลย กี่ปีนะครับยาย
เรือลำเนี้ยหกเจ็ดสิบปีแล้ว
หกสิบเจ็ดสิบปีโอ้โหยังใหม่อยู่เลย
ยังไม่นะ
ใช่ครับ ยังใหม่อยู่เลย
เพราะเราใช้แบบ เราใช้แบบเย็นแล้วกลับไปเราก็ไปฟ้านขึ้น
อืม อ๋อพายไปเรื่อยๆ
เพิ่มน้ำตรงนู้นหน่อยสิ
นี่ลูกค้ามาเพิ่มน้ำครับ
น้ำอะไร
น้ำนู้นน้ำนู้น
นี่น้ำ
น้ำนู้นน้ำนู้นน้ำนู้น
น้ำที่มีเลือด น้ำที่มี
รสชาติ
ต้มนี่อร่อย
บะหมี่เกี๊ยวต้มยำ
ได้แล้วครับบะหมี่เกี๊ยวต้มยำผม น่ากินมาก นี่เยอะแยะเดี๋ยวแกก็จะปรุงต้มยำนี่คลุกเคล้าแล้วครับคลุกเคล้าแล้วต้มยำปรุงเครื่องนี่โอ้โหเครื่องแน่นๆครับเจ้านี้บอกเลย เครื่องแน่นๆอ่า
เครื่องแน่นๆ ใส่เครื่องเยอะๆ ได้กลับบ้านเร็ว
เออจะได้กลับบ้าน <laughs> ยายแกบอกว่าใส่เครื่องเยอะๆจะได้กลับบ้านเร็วๆ <laughs> จะได้กลับบ้านเร็วๆ โอ้แน่นมากเครื่อง อืมนี่ผมน้ำไม่ต้องเยอะนะครับ น้ำไม่ต้องเยอะก็ได้
ๆเอาป่ะ
ก็
อีกนิดนึง
อีกนิดนึงครับ โอเค ขอบคุณครับ มากันได้นะครับ อร่อยแท้แน่นอนเจ้านี้ คุณ
เอาค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ามาแล้วนี่ หน้าตาของเรา.